สวัสดีครับพบกับรายการ Sostnt toy อีกแล้วนะครับแหมวันนี้ เราก็คงเหมือนเดิมครับยังไม่เปลี่ยนไปไหนจากการ์ดไฟแวนการ์ดนะอ่าเลื่อนลงมานิดนึงโอเค เอาครับคราวนี้ก็คงจะสว่างขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ไปติดไฟมาแล้วนะครับอ่าวันนี้เราก็จะมารีวิวการ์ดไฟแวนการ์ดนะอ่าอันนี้เป็นกล่องใหม่นี่เลยอ้าวมองไม่เห็นนะขออภัยด้วย อาจจะมองไม่เห็นกล่องแบบเต็มๆนะอ่าผมจะ โยกกล่องขึ้นมานะอ่า นี่ฮะ อ่า กล่องสีเขียวเข้มนะครับ เป็น บี ที ศูนย์ สี่ สอง นะ อ่า นี่ตรงนี้นะ เป็น ศูนย์ สี่ สอง นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดที่หกแล้วนะครับ ที่เอาออกมานะ อ่า หน้ากล่องก็จะเป็นเลนเหมือนกันนะฮะ อ่า แล้วก็จะมี สี่สิบ ใบเป็น booster deck อ่า มาดูรายละเอียดข้างล่างนะ อ่า แล้วก็ข้างๆ อ่า ข้างหลัง อีกข้างหนึ่ง แล้วก็ด้านบนนะ อ่า เราจะก้มกลับไปเป็นเหมือนเดิม โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะ แกะก่อน แกะกล่อง อ่ะ เอ้ย ติด ผมแกะแล้วต้องติดทุกทีอ่ะ อ่ะ ข้างในก็จะมีเหมือนเดิมนะ มีสองอย่างนี้เท่านั้นนะ ไม่ได้มีอย่างอื่นมากมายไปกว่านี้อ้าว ฟิล ฟิลหลุด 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 ตั้งฟิลใหม่ก่อน จึ๊บ อ่ะ พอดีใช้สกอตเทปแปะไว้ชั่วคราวนะฮะ มันเป็นอยู่ในห้องนะฮะ อ่ะ อันนี้ผมจะเรียงมาแล้วนะ แต่ อ่า เอาข้างหลังเอามาให้ดูก่อนว่าเป็นการ์ดอะไรนะฮะ อ่า คูปองเป็น เนี่ย เป็นคูปองนะ มีสามส่วนนะฮะ คูปองนี้ก็จะรับแลก Curse Lancer นะฮะ อ่า เป็น Curse Lancer นะฮะ อ่า โอเค ออกเสียงสอเสือนะฮะ Curse Lancer นะฮะ เป็นเกรดสองพลังโจมตี เก้าพัน นะครับ ส่วน skill ใครอยากรู้ก็ไปแลกกันเอาเองนะ อ่า เป็น clan Shadow Paladin นะครับ อ่า ก็จะเป็น ห้าพัน ท่านแรกนะ อ่า ไปเลย โอเค อันนี้ผมเรียงแล้วนะ อ่า เอาดึงออก วึบ อ่า เรามาเริ่มตั้งแต่ตัวแรกกันเลยครับ ตัวแรกนี่คือ Hammer Dragon Eclipse Eclipse อ่า Eclipse ไม่ใช่ for ไม่ใช่ for fun นะ เป็นพอพานนะ Eclipse นะครับ ลอลิงสระอีพอพานนะครับ Eclipse นะฮะ แล้วมีซอเสือ Eclipse ฝึก เอ่อ เอาออกเสียงยังไงก็ได้ฮะ แล้วแต่ทุกคนนะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น clan คางเงโร่นะ อ่า เราจะ อ่ะ เรามาดูกันก่อนเลยว่ามี clan อะไรบ้างนะ เจ็บ รู้สึกสนามไม่ค่อยดีไงก็ไม่รู้นะ ขออภัยด้วยนะ ถ้าสนามเลื่อน ก็จะมี clan คางเงโร่ อ่า เอาวางไว้ ตึ๊บ clan Dimension Police อ่า อืม clan นี้ก็จะหนักไปทาง Dimension Police นะครับ อ่า โอโอเค แล้วก็จะมี Nova Kepler เอ๊ะฮะ อ่า Nova Kepler นะ และก็เป็น clan Royal Paladin นะฮะ ซึ่ง ในชุด บี ที ศูนย์สี่ เนี่ย เขาแบบยังไงอ่ะ คือเหมือนกับว่าจะต้องให้เราซื้อสองกล่องนะ ซื้อ ศูนย์สี่ขีดหนึ่ง กับ ศูนย์สี่ขีดสอง นะ เพราะว่าใน ศูนย์สี่ขีดหนึ่ง จะมี สองใบนี้นะฮะ จะมีอัศวินสรรพสัตว์กันโมกับเขี้ยวแห่งแสงกันโมนะครับ ก็จะมีสองใบนี้ ซึ่งสองใบนี้ก็จะมีลูกเล่นที่เกี่ยวกับ อ่า สองใบนี้ด้วยเช่นกันนะ อ่า ผมจะเอาออกมานะ มีลูกเล่นเกี่ยวกับสองใบนี้ด้วยเช่นกันนะ ก็คือเราต้องซื้อสองกล่องนะฮะ ถึงจะได้สี่ตัวนี้มานะ ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ครบเลยนะครับ อ่า ซึ่งตัวนี้ก็จะมี อ่า ตัวนี้นะฮะ จะมี skill ในการเร่งพลัง คู่กับพวกนี้นะ ถ้าเกิดว่ามีพวกนี้ ตัวนี้ก็เร่งพลังไม่ได้นะฮะ อ่า อันนี้เดี๋ยวเราจะไว้ว่ากันที่หลังนะ อ่า วางไว้ก่อน ปึ๊บ เรามาดูตัวแรกกันเลยฮะ ตัวแรกเนี่ยคือ อ่า แฮมเบอร์ดากอน อีกลิฟนะครับ อ่า ที่บอกไป มาดูใบต่อไปกันเลยนะฮะ ใบต่อไปเป็น อ่า ไม่เข้ากล้องฮะ โอเค เป็น Garnet Dragon Flash นะครับ อ่า เป็นมังกรสีแดงนะ คล้ายๆยมทูตนะครับ เกรดสามพลังโจมตี เก้าพัน นะครับ อ่า มาถึงเกรดสองนะ เกรดสามมีแค่สองใบเองเหรอครับ อ่า เดี๋ยวดูอีกทีนะ โอเค เกรดสามมีสองใบนะครับ อ่า โอเค ตัวต่อไปนะ อ่า เอาให้มันเข้ากล้องหน่อย พอดีว่าผมดูนอกกล้องไม่ได้ดูในกล้องนะ จะเป็น ลาวาอาร์ม ลาวาอาร์มดากอนนะ ไม่ใช่ลาวา หรือจะอ่านลาวาก็ได้นะ แต่ อ่านให้ถูกเป็นลาวาดีกว่านะ อ่า ชื่อนี้ก็จะเหมือนกับ อ่า ตัวในกล่องที่แล้วนะ อ่า ก็จะชื่อคล้ายๆกันนะ แต่ว่าข้างหลังนี่จะไม่เหมือนนะ โอเค เป็นเกรดสองพลังโจมตีหนึ่งหมื่นนะ ซึ่ง อ่า ตัวนี้ก็จะมี skill ในการลดพลัง ห้าพัน เหมือนกันนะ ลดพลังตัวเองนะ ถ้าไม่มีเพื่อนอยู่ด้วยนะ โอเค เดี๋ยว skill ไว้ดูในคลิปต่อไปนะฮะ อาจจะไม่ใช่คลิปต่อไปด้วยสิ เพราะ คลิปต่อไปอาจจะเป็น Dimension นะ โอเค ต่อมาก็จะมีเป็น แฮมเบอร์ดากอนลัดนะลัสอ่าโอเคสอเสือนะลัด ลัสเออ โอ้ผมชอบอ่านผิดอย่างเงี้ยทีต้องขออภัยนะอ่าเป็นเกรดสองพลังโจมตี เก้าพัน นะครับ ก็จะเป็นตระกูลอ่า แฮมเบอร์เกอร์นะอ่าแอปเอ้ยไม่ใช่แฮมเป็นแอมนะโอ้มองอ่านเป็นออ่างเป็นฮอนฮูได้ไงก็ไม่รู้นะขออภัยนะอ่าเป็นแอมเบอร์นะผมจะเรียกแอมเบอร์เกอร์นะเพื่อความสนุกสนานนะอ่า สนุกสนานตัวผมเองแหละ ตัวต่อไปฮะ แอมเบอร์ดากอนเดย์ไลท์นะอ่าก็จะเป็น อ่า ตั้งแต่ชุด ศูนย์สี่ขีดหนึ่ง กับ ศูนย์สี่ขีดสอง เนี่ย ก็จะมี clan ชาโด แล้วก็เมกาโคโลนีที่ผมเห็นกับ clan คางเงโร่นี่ แล้วก็มี Dimension Police อีก แล้วก็จะเป็นโนวาเกปเลอร์อีกที่ผมเห็นเนี่ย ก็จะเป็นแบบมีตัวหนึ่ง มีตัวเกรดศูนย์เริ่มใหม่แบบตัวใหม่ทุกตัวเลยนะทุก clan เลยนะครับ แล้วก็ของ อ่า Royal Paladin ก็จะเป็นตัวเกรดศูนย์ตัวนั้นนะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายที่หลังนะครับ อ่า จะมาดูตัวต่อไปก่อนเลยนะฮะ อ่า ตัวต่อไปก็จะเป็น อ่า ลิซาโซเยอร์ ลาโอเปียนะลิซาโซเยอร์ลาโอเปียนะครับ เป็นเกรดหนึ่งพลังโจมตี หกพัน นะ อ่า ตัวต่อไปก็จะเป็น อ่า ฮิตเนลนะฮะฮิตเนลซาลามันเดอร์นะฮะ อ่าก็จะเป็นเกรดหนึ่งพลังโจมตี หกพัน นะฮะ โอเคฮะฮิตเนลผมอ่านถูกแล้ว เพราะมีขีดข้างบนนะ โอเค เพราะว่าบางทีแบบผมมองไม่เห็นนะ ตัวต่อไปก็เป็น อ่า trigger เลยนะครับ อ่า จะเป็น draw trigger นะ Red Gem Carbuncle นะครับ อ่า Red Gem Carbuncle เป็น draw trigger ก็จะมี draw trigger เพิ่มมาอีกหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าใครซื้อสี่กล่องนี่ เอา draw trigger เข้าไปใส่แทน stand หรือ critical ก็ได้นะ แต่ฮิวห้ามเอาออกนะฮะ ถ้าเอาออกนี่ก็จะซวยเลยนะ อ่า แล้วก็มี stand trigger อีกนะฮะ ชื่อเฟมซีดซาลามันเดอร์นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น seed นี่ก็จะเป็นเหมือนกับเมล็ดพันธุ์นะ เป็นเมล็ดพันธุ์ซาลามันเดอร์นะครับ อ่า ก็เป็น stand trigger ซื้อสี่กล่องได้ stand สี่ตัว สามารถเอาไปใส่ แทน critical หรือแทน draw ได้เลยนะ อ่า และตัวนี้ตัวเริ่มตัวใหม่นะฮะ เพราะที่มันเป็นตัวเริ่มเพราะอะไร เพราะว่า unit นี้มีความสามารถพิเศษในการเรียกการ์ดที่เป็นเลเวลต่อไปมาได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีอีกเลเวลหนึ่ง ก็คือตัวตระกูลแฮมเบอร์เกอร์นี่นะมา ride ทับนะ อ่า มันแฮมเบอร์เกอร์แต่ผมจะขอเรียกแฮมเบอร์เกอร์นะ อ่า มันก็จะ พอมีเกรดหนึ่งมา ride ทับนะ ก็จะสามารถเรียกเกรดสองขึ้นมือได้นะจากใน deck นะครับ อ่า ก็หมดไปแล้วสำหรับ clan คางเงโร่ ต่อไปจะมาเริ่มกันที่ อ่า clan ที่มีน้อยรองต่อต่อมานะ อ่า เอา clan นี้ก่อนแล้วกันนะ แค่นี้ก็จะเป็นโนวาเกปเลอร์นะ ชื่อ สเทิร์น บาร์เดี๋ยวนะฮะ เอ่อ เบ เบลาคูเบลาคูเกอร์นะ อันนี้ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าเบลาหรือเบลาคูลูเกอร์นะ หรือเบลาคูเกอร์นะฮะ อันนี้ผมไม่รู้เพราะว่ามันเขียนติดกันนี่อ่านยากมากเลยนะ เป็นเกรดสามพลังโจมตีหนึ่งหมื่นนะฮะ อ่า เกือบจะพูดหนึ่งพันแล้วไหมล่ะ ต่อไปนะ นางฟ้าหุ้มเกราะชูบิเอล่า ชูบิเอล่านะ ไม่ใช่ชูบิ ชูบิเอล่านะฮะ อ่า เกรดสามพลังโจมตีหนึ่งหมื่นเหมือนกันนะฮะ ดูท่าทางแล้วจะไม่ใช่นางฟ้าเลยนะฮะ ตัวต่อไปฮะ เบลาคูเกอร์ หรือเบลาคูเกอร์นะ จะเป็นเกรดสองพลังโจมตีเก้าพัน ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะ เพราะว่าไม่รู้มันอ่านยังไงนะ มันเขียนติดกันมา มันจะเป็นเบลาหรือเบลากนะฮะ อ่า ตัวต่อไปครับ อุ้ย สนามเป็นอีกแล้วนะ ต้องขออภัย ไอแซนคูเกอร์ โอเค ตอนนี้ผมรู้นะฮะ อ่า ตัวนี้นะฮะ ต้องอ่านว่า เบลักลูเกอร์นะฮะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็น ไอเซนคูเกอร์ คูเล คู เออ คู คูเกล เออ เป็นคูเกล ก็แสดงว่าอันนั้นอ่ะ มันต้องอ่านว่าคูเกอร์นะ เพราะอันนี้มันเป็นคูเกลใช่ไหมอ่า อันนี้ผมไม่รู้นะ ด้วยความสามารถส่วนตัวในการ อ่า ใช้เดานะ อันนี้ก็จะเป็นเกรดสองพยายามตีหนึ่งหมื่นนะ ซึ่งก็ นั่นแหละ ลดห้าพันเหมือนเดิมถ้าไม่มีเพื่อนนะฮะ ตัวต่อไปฮะ Dancing Wolf นะครับ อ่ะ ก็จะเป็นหมาป่าเต้นนะ ถ้า Dancing ก็แปลว่าการเต้นนะ Wolf ก็แปลว่าหมาป่า Dancing Wolf ก็หมาป่าเต้นอะไรประมาณนี้นะหนึ่งเกรดหนึ่งพลังโจมตีเจ็ดพันนะฮะ อ่ะ ตัวต่อไปนะ เบลาแพนเซอร์ อ่า แพนเซอร์ จริงๆเนี่ย ผมตอนแรกที่ผมอ่านชื่อเนี่ย ผมไม่ได้ดูนะ ผมก็คิดว่ามันจะเป็นพวกหมาป่าอะไรพวกนี้นะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ ก็จะเป็นเกณฑ์หนึ่งพลังโจมตีหกพันนะ เป็นหุ่นยนต์นะ ไม่ใช่หมาป่า นะฮะ ตัวต่อไปฮะ Two Kid Boy นะฮะ Toon Kid Boy ฮะ อ่า ไม่ใช่รอเรือนะ เป็นรอลิงนะ เป็น Two Kid Boy นะฮะ อ่า ก็จะเป็นหุ่นยนต์มีหลายมือนิดนึงนะฮะ อ่า ตัวต่อไปฮะ ก็จะเป็นตัวเริ่มตัวใหม่ของแคนนี้เลยนะ อ่า ขอเลื่อนสนามขึ้นไปนิดนึง เป็นตัวเริ่มตัวใหม่ของแคนนี้ก็คือเบลาจังเกอร์นะฮะ ก็จะเป็นพวกตระกูล เอ่อ เบลาทั้งหลายนะฮะ อ่า ก็จะเป็นตัวเริ่มตัวใหม่นะ แล้วก็เป็น เนี่ย trigger unit อีกสองตัวนะฮะ ก็จะมี stand กับ critical นะ ก็แสดงว่ามันให้เราเน้น stand กับ critical หนักๆเลยนะฮะ ตัวนี้จะชื่อว่า Grapple Mania นะฮะ Grapple Mania อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ อ่า ตัวกินมดอ่ะ มันจะคล้ายๆนะเพราะตรงนี้เป็นปาก ปากมันใหญ่นะ โอเค ผมขอเรียกตัวกินมดนะ และตัวนี้ครับ เรือรบประจำบานโพรเมเทอุสนะครับ เรือรบประจันบานโพรเมเทอุส อ่า ตัวนี้มันผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือนเรือตรงไหนนะฮะ อ่า อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการดูนะว่ามันเป็นเรือรบตรงไหนเนี่ย ดูท่าทางจะเป็นยานอวกาศมากกว่านะฮะ อ่า หมดไปแล้วสำหรับแคนโนวาเกปเลอร์นะฮะ อ่า เรามาดู Royal Paladin ก่อนดีกว่า ก่อนที่จะไปถึงไฮไลท์นะฮะ อ่า ก็จะมา เนี้ย อ่า เริ่มจากเกรดศูนย์ดีกว่า อ่า บลูกันเฮ้ยเป็นตัวเริ่มตัวใหม่ของแคน Royal Paladin นะครับ มี skill ในการ Forerunner ด้วยนะ ก็คือ เอ่อ เมื่อมีตัวอะไรทับนะ ก็จะสามารถลงมาอยู่ในช่องเรียกได้นะ อ้าว อะไรดังวะ อ๋อ เสียงโทรศัพท์ดังนะ ต้องขออภัยนะ พอดีเปิดไวไฟค้างไว้ ตัวต่อไป สโนกันนะฮะ อ่า ซึ่งบูกันกับสโนกันนี่ก็จะเป็น เอ่อ ซูด็อกอีกแล้วนะ ซูด็อกนะฮะ โอเค ก็จะเป็น อ่า ตัวเร่งพลังนะ ให้กับ เอ่อ เขี้ยวแห่งแสงนะ อ่า อันนี้เอาไว้ดูในคลิปต่อไปนะ ซึ่งผมก็คิดว่าอาจจะเป็นคลิป special แหละ อ่ะ ผมลืมบอกไปว่าในตอนรีวิว Shadow Paladin ครั้งก่อนนะ ผมต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะ เพราะว่าผมลืมการ์ดเกรดหนึ่งไปหนึ่งใบอ่ะ มันตกไปนะ ก็ต้องขออภัยนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวชดเชยให้ที่หลังนะครับ อ่ะ เราจะเลิกพูดเรื่องนี้ก่อนนะ เราจะมาเริ่มกันที่ไฮไลท์ของกล่องนี้ นั่นก็คือแคน Dimension Police นะครับ อ่า Dimension Police ก็จะเป็นเหมือนกับมิติของตำรวจนะฮะ ซึ่งดูแล้วไม่เหมือนตำรวจเท่าไหร่แต่ แต่ละตัวนี้เท่มาก และ skill นี่ดีมากเลยนะ เพิ่ม critical เพิ่มอะไรง่ายๆกันเลยทีเดียวนะ อ่ะ ตัวนี้เกรดสามพลังโจมตีหนึ่งหมื่นครับ Enigman Lens นะครับ อ่า เป็น Enigman Lens แต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ผู้ชาย น่าจะเป็นผู้หญิงมากกว่านะฮะ อันนี้จะไม่บอกเพราะมันอาจจะลามกไปหน่อยนะ อ่า สำหรับอีกตัวหนึ่งฮะ เกรดสามเหมือนกัน พลังโจมตีหนึ่งหมื่นเหมือนกัน ชื่อ Enigman Storm นะฮะ อ่า ก็จะเป็นเหมือนกับพายุนะฮะ Storm ก็แปลว่าพายุนะฮะ ประมาณนั้นนะ อ่า ต่อไป เกรดสามพลังโจมตีเก้าพัน Enigman ชัยนะครับ อ่า Enigman ชัย ก็จะเป็นประมาณเหมือนกับพ่อมดนะฮะ อ่า และมาถึงเกรดสองนะ เกรดสองเป็นเกรดสองพลังโจมตีหนึ่งหมื่นนะ ก็จะเป็นเกรดสองที่ ไม่มีเอฟเฟกต์กันแหละ แต่ว่าไม่ลดพลังนะ แล้วเป็นเกรดสูตรเกรดขอโทษให้อ่ะเป็นเกรดสองพลังโจมตีหนึ่งหมื่นนี่ก็จะเป็นอ่าประมาณว่า ตัวที่ต้องมีเกือบทุก clan นะฮะอ่า โอเคครับกับ Twin Order นะ Twin Order ก็คือออเดอร์แปลว่าสั่ง twin ก็คือเหมือนกับสองก็คือการสั่งสองครั้งนะอ่าแล้วก็สั่งแล้วก็ไม่จ่ายนะครับ นอกเรื่องแล้วนะฮะ อ่าพอมาถึงตัวถัดไปนะ Platinum S นะครับ Platinum Platinum นะไม่ใช่ Platinum อ่าโอเค Platinum นะขออภัยนะ Platinum S Platinum ก็ ผมไม่รู้ความหมายอะขออภัย อันนี้ผมไม่รู้ความหมาย ถ้า Platinum เนี่ย มันก็จะแปลว่าเหมือนกับ ของสะสมหรือของหายากๆอะไรประมาณนี้นะ โอเค ผ่านไปเถอะ อ่ะ ตัวต่อมาฮะ เกรดสองพลังโจมตีหนึ่งหมื่นมีเอฟเฟกต์มี skill นะลดห้าพันนะ ถ้าไม่มีเพื่อนเหมือนกันนะ กับอินิกรอยคอมเลสนะฮะอินิกรอยคอมเลสคอมเลสก็แปลว่าคอมสีแดงนะ ซึ่งคอมสีแดงนี่ก็ต้องเป็นคอมแต่งแน่นอนนะ คอมแต่งก็ต้องแรงเสมอไปนะ นอกเรื่องอีกแล้วนะ และมาอีกหนึ่งตัวนะฮะ เกรดสองพลังโจมตีแปดพันคอสโมบีกนะคอสโมบีกถ้าเกิดว่าใครดูเซนเซย่านี่ก็จะเห็นอ่าพวกเซย่าเล่นคอสโมกันใหญ่นะ อันก็คนละเรื่องอีกแล้วนะฮะ อ่ามาถึงอีกหนึ่งตัวฮะ เป็นเกรดสองพลังโจมตีเก้าพันนะ ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้เรียกต่อๆกันนะฮะ ก็เอาไว้เรียกกับ ตัวใบที่สองนะ ใบที่สองที่ของ clan นี้ที่ให้ดูไปเป็นเกรดสามนะ ตัวนี้ชื่อ Enigman Wave นะ Wave ก็คือแบบเวลาเราไปเซเว่นแล้วก็ซื้อข้าวเนี้ยเขาจะถามว่าเวฟไหมนะ บางทีก็อาจจะตอบว่าเป็นขอฟีโน่ได้ไหมนะ อันนี้นอกเรื่องเป็นครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ อ่า โอเค ต่อไปก็เป็น Perfect Guard นะฮะ อ่า Perfect Guard ของ clan นี้นะ Diamond S นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมี S สองตัวและขาด เอ่อ เจ เค ตั้งแต่ A ถึง Z นะฮะ โอเค ขออภัยที่มันอาจจะนอกเรื่องไปเยอะนะฮะ อ่า และมาถึงเกรดหนึ่งของตระกูล Enigman นะ พลังโจมตี หกพัน ชื่อ Enigman Ripple นะครับ อ่า Enigman Ripple ก็จะคล้ายๆชื่อคล้ายๆนักฆ่านะ อ่า ข้ามไปตัวต่อไปเถอะ นะฮะ เพราะว่านักฆ่านี่มันแบบไม่เหมาะกับตำรวจนะฮะ อ่า มาถึงเกรดหนึ่งพลังโจมตี สี่พัน ซึ่งถือว่าน้อยนะ แล้วก็ไม่มี trigger ด้วยนะ Commander รอเลรอเร็วนะฮะ อ่า Commander รอเร็ว ก็ Commander นี่ก็จะประมาณแบบเหมือนกับหัวหน้านะฮะเขาจะประมาณแบบหัวหน้านะฮะ หัวหน้าผู้อยู่ตรงสูงดูจากชุดแล้วก็ อ่า อันนี้ทำไมมันจะเหมือนไกมุยังไงไม่รู้นะฮะ อ่า มาถึงอีกหนึ่งตัว เกรดหนึ่งพลังโจมตี หนึ่งพัน Glory Maker นะ Maker คือ ประมาณว่าสร้างเอาเองนะ ก็ Glory Maker ก็จะประมาณว่ารูปภาพสร้างเอาเอง หรือภาพในจินตนาการอะไรประมาณนี้นะฮะอ่า และมาถึงเกรดหนึ่ง อีกหนึ่งตัวนะ Cosmo Law นะ Cosmo Law นี่ก็จะประมาณตระกูลเซนเซย่ามาอีกแล้วนะ ไม่ใช่อีกแล้วนะฮะอ่า ต่อไปก็จะเป็น trigger นะฮะ มีให้ สี่ใบนะฮะ ก็จะเป็นตระกูลต่างๆ เน้นสมดุลนะฮะ ตัวแรกก็จะเป็น Justice Justice Rose นะฮะ อ่า เป็นกุหลาบนะฮะ รู้กันดี อ่า สนามเลื่อนอีกแล้วฮะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเป็น Critical Trigger Justice Cobalt นะฮะ อ่า Justice Cobalt และ เป็น Stand Trigger นะ Cosmo Fang นะครับ Cosmo Fang อ่า และถึง อ่า Trigger Unit ตัวสุดท้ายเป็น Draw Trigger นะฮะ Army Penguin นะฮะ Army Penguin ก็จะเป็น Penguin นะ Army ก็จะประมาณ Army ก็จะประมาณแบบ อ่า ไม่รู้นะฮะ ขออภัยนะฮะ ที่ไม่รู้นะฮะ อ่า และมาถึงตัวสุดท้ายของกล่องนี้นะฮะ Enigman Flow นะฮะ สโอ ฟอฟัน ลอลิง การัน วอแหวนนะ อ่านว่า Flow นะฮะ ก็จะประมาณแบบ อ่า ตัวเปล่าๆ ไม่มีอะไรนะ ดูจากสภาพแล้วนะ ก็จะเป็นตัวเปล่าใช้หมัดนะฮะ ก็จะเป็นตัวเริ่มของแคลนนี้กันเลยนะครับ อ่ะ ซึ่งอันนี้ขอเป็นคลิปพิเศษเลยแล้วกัน อ่ะ ออกไปก่อนนะ ขอเคลียร์พื้นที่ ปึ๊บ โอเค ขอเป็นพิเศษชดเชยกับคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วนี่ผมต้องขออภัยจริงๆนะ เพราะว่า พอผมมาดูดีๆแล้วเนี่ย มันขาดไปหนึ่งตัวนะฮะ อ่า ได้แล้วฮะ ผมมาดูดีแล้วเนี่ย มันขาดไปตัวหนึ่ง ซึ่งผมจำได้ว่าตอนนั้นนะผม stop คลิปไว้นะฮะ แล้วก็ไปทำธุระอย่างอื่นก่อนสักครู่แล้วก็กลับมา แล้วผมลืมไปว่าผมวางการ์ดไปเนี้ยเพื่อจะรีวิวต่อไป แต่ว่าลืมก็ทิ้งมันไปเลยนะฮะ ซึ่งการ์ดใบนั้นก็คือนี่ครับ กูลูลูบันนะฮะ อ่า ตัวนี้ก็คือกูลูลูบัน ซึ่ง ก็คงจะรู้อยู่แล้ว แต่ที่ลืมรีวิวคือ skill ของมันนะ skill มันเป็นแบบ auto นะ เกิดขึ้นที่ rear guard นะฮะ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard คู่แข่ง ก็คืออยู่ตรงนี้ อยู่ข้างๆนี้นะ แล้วโจมตี vanguard คู่แข่งนะ ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Shadow Paladin นะ unit นี้จะพลังโจมตีบวก สองพัน นะ ก็คืออยู่ตรงนี้มี vanguard เป็น Shadow Paladin โจมตีไป พลังโจมตีบวก สองพัน เป็น เก้าพัน ถ้ามีตัว boost อยู่ข้างล่าง ก็อาจจะเป็นหมื่น หมื่นกว่าๆ หมื่นห้าได้เลยทีเดียวนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวชดเชยในคราวที่แล้วที่พลาดไปนะหนึ่งใบนะ ดังนั้นผมจะเสริมให้อีกนะ ในเมื่อมารีวิวแบบนี้แล้วผมควรจะต้องเสริมแบบพิเศษนะ เพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ย ผมไม่ได้รีวิว clan Royal Paladin ไปใช่ไหมฮะ อ่ะ เราก็จะมารีวิว skill กันเลย ตอนนี้เลยอ่ะ เอาตอนนี้เลยนะฮะ เป็นแบบพิเศษเลยนะฮะ อ่า ขอเรียงเกรดก่อนนะฮะ ปึ๊บ อ่า เรามาเริ่มกันที่ Blue Gun นะฮะ ตัวเริ่มตัวใหม่ของ Royal Paladin นะฮะ เป็นเอฟเฟกต์แบบ Continue เกิดขึ้นที่ rear guard ใน turn ของคุณ unit นี้ได้รับพลังโจมตี หนึ่งพัน ตามจำนวน unit ใบอื่นที่มีชื่อ Blue Gun ในช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะ ก็คือเมื่ออยู่ตรงนี้ แล้วถ้ามี Blue Gun อีกหนึ่งตัว ก็จะบวกพลังโจมตีอีก หนึ่งพัน หรือถ้ามีอีกสองตัวก็บวก สองพัน มีสามตัวบวก สามพัน นะฮะ มีสี่ตัวบวก สี่พัน มีห้าตัวบวก ห้าพัน มีหกตัวก็บวก หกพัน นะ มันก็คงจะไม่มีหกตัว เพราะมันไม่นับตัวเองนะ อ่า แล้วก็จะเป็นอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะ จะเป็นแบบ อ่า เป็นแบบ auto นะ เมื่อมี unit clan Royal Paladin ride ทับ unit นี้ สามารถ call unit นี้ลงที่ช่อง rear guard ได้ ก็คือเริ่มแรกมาเป็น vanguard แล้วสมมุติว่าเรามีสโนว์กาวอยู่ในมือ เรา ride เสร็จปุ๊บ เราสามารถ call ตัวนี้นะ ลงในช่อง rear guard ตรงไหนก็ได้ ขอให้เป็นห้าช่องเขียวๆนะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ skill ของตัวนี้ก็จบลงไปแล้ว มาถึงอีกหนึ่งตัวนะ ก็คือตัวนี้เลยฮะ สโนว์เก่าจะเป็น skill แบบ Continue เกิดขึ้นที่ช่อง rear guard ใน turn ของคุณ unit นี้ได้รับพลังโจมตี หนึ่งพัน ตามจำนวน unit ใบอื่นที่ชื่อสโนว์เก่าในช่อง vanguard หรือ rear guard ก็คือจะ skill คล้ายๆกับตัวนี้ฮะ อ่า จะ skill คล้ายๆกันนะ แต่ไม่มีอีกหนึ่ง skill นะ จะมีแค่ skill เดียวนะ ก็คือสมมติมีอีกหนึ่งตัวนะ อันนี้ผมมีใบเดียวนะ ซื้อมากล่องเดียวก่อนนะ อ่า ก็มีอีกหลายๆตัวก็บวกอีกนะ ใบละ หนึ่งพัน นะครับ อ่า มาถึง เนี่ยเกรดสอง อัศวินสรรพสัตว์กันโมนะฮะ เป็นเอฟเฟกต์แบบ auto เลือกทิ้งการ์ด clan Royal Paladin หนึ่งใบบนมือคุณ เมื่อหยุดนี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard ถ้า vanguard ของคุณก็คือถ้าลงช่อง rear guard ถ้า vanguard เป็น clan Royal Paladin จ่ายค่า cost ก็คือทิ้งการ์ดบนมือนะฮะ ถ้าจ่ายนะฮะ ก็ค้นหาการ์ดชื่อ Snow Gun หรือ Blue Gun ไม่เกินหนึ่งใบ จากกองการ์ดของคุณจากนั้น call ลงช่อง rear guard นะ ก็คือสมมุติว่า อ่า อันเนี้ยเราลงที่ช่อง vanguard ใช่ไหม เราทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ จากนั้นหาในกองการ์ดของคุณนะ หาการ์ดชื่อ Blue Gun หรือ Snow Gun สมมุติว่า อ่า เราจะเอาเป็น Snow Gun นะ อ่า เราก็ call ลงช่องนี้ได้เลยนะ ส่วนการ์ดที่เหลือก็เอาเก็บเข้าไปนะ หรือถ้าเราไม่เอาการ์ดใบนี้ เราจะเอาเป็นใบนี้ ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ อ่า หมดไปแล้วนะสำหรับ skill ของตัวนี้ และมาถึงตัวสุดท้าย อันนี้เป็นการ์ดใบสุดท้ายจริงๆแล้วฮะ เขี้ยวแห่งแสงการโม เป็นเกียร์สามพลังโจมตีหนึ่งหมื่นเอฟเฟกต์แบบ continue เกิดขึ้นที่ช่อง vanguard ใน turn ของคุณ unit นี้พลังโจมตีจะบวกขึ้นอีก หนึ่งพัน ตามการ์ดที่ชื่อ Snow Gun หรือ Blue Gun ในช่อง rear guard ของคุณก็คือ แค่นี้เนี่ยจะต้องเน้นอ่า Snow Gun กับ Blue Gun นะในการอยู่ในช่อง rear guard นะฮะ ก็คือจะต้องให้มันอยู่ตลอดเลยเพื่อที่จะบวกพลังนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นแบบ auto นะฮะ ก็คือทิ้งการ์ด clan Royal Paladin บนมือหนึ่งใบ unit นี้เข้าในช่อง vanguard หรือ rear guard ถ้าเกิดว่า vanguard เป็น clan Royal Paladin จ่ายค่า cost ก็คือทิ้งหนึ่งเหมือนกันทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ค้นหาการ์ดชื่อ Snow Gun หรือ Blue Gun หนึ่งใบจาก deck นะฮะ แล้ว call ลงช่อง rear guard ก็คือจะเหมือนกันเลย จะเหมือนกับตัวนี้เลยนะฮะ แต่ว่าตัวนี้จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหนึ่งอันก็คือบวกพลังโจมตีนะฮะ อ่าสำหรับ unit อีก สี่ ตัวที่เป็นไฮไลท์ที่เป็นแบบ special สุดๆนะ ก็หมดไปแล้วนะ อ่า แล้วก็สำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็กด dislike แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเวลานะ ก็อาจจะมาคอมเมนต์ติชมรายการ หรือแนะนำรายการว่าผมควรจะต้องทำยังไงนะ เพราะว่าผมเป็นนักรีวิวหน้าใหม่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขออภัยในความผิดพลาดบางอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่มารับชมครับ สวัสดีครับ